ทุกาหาทิฏฐิพุทธเคนะ สุทัฏฐหัตถังพรหมังวิสุทธิชิติมิทพิธานัง นานาคเทนะวิชนาชิตวามนินโทตันเตชะสาเต ชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชมังคละอัฏฐคาถาโยวัจโนทินาทิเนสระเตมทันติ มะตันติหิตาวะ นะเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคมายะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปรินังปเรนตวาปรมิสัพพปันโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเต ชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสยปตยานันนตวัตโนเอวัง เอวัง <coughs> ตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสมุหุโตจะสุยทังพรหมจาริสุจทักขินังปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกันตวานรปันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาสุถีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปกเรโพธิกเรตหิงตหิงตา ธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาสุถิงกโรเตทวิหารมันทะเรเถราจมัชฌานวกาจภิกโว สารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสัมปานภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสชชาตาอภูปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขสัตกโรตุสังขยังท้าตุจิรังสตังธัมโมธรรมทราจะบุคราสังโฆโหตุสมโควะอัตถายะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนวิติงสัมปานปุยปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันมาโหนตุสัพเพปิปาริโนพุทธสันสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัจตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนีมาตาปิตาจะอัทรชัง นิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนรชา ราชาโนปัจชังรักขตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปาริโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีรังรักขตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส บทที่สิบหกสุมา สุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุทา โสตถี โหนตุภวนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นางสาว Moo Wannipa บุตรมาศและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้เจริญทั้งทางโลก ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า นางสาว Moo Wannipa บุตรมาศ และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้น รวมไปถึงวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าได้ครอบครองอยู่ ณ ปัจจุบันให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ